จักรวาลไม่เคยส่งอะไรให้กับใคร จักรวาลไม่เคยให้อะไรฉันเลย แน่นอนจักรวาลจะไม่มีวันส่งอะไรให้กับคุณ สวัสดีค่ะ ครูจีน่าค่ะ อันนี้เป็นเรื่องจริง จักรวาลนี้หรือพลังงานซอส พลังงานแม่ พลังงานแห่งกฎแรงดึงดูด หรือพลังงานใดๆก็แล้วแต่ มันมีอยู่จริง ถ้าเกิดพลังงานเหล่านั้น กฎของจักรวาล กฎแห่งแรงดึงดูด พลังของจักรวาล ส่งให้กับทุกคนที่ร้องขอ ตอนนี้ทุกคนก็คงจะสมหวัง วันหนึ่งคุณรู้ไหมว่ามีคนไปขอให้ถูกหวยจำนวนกี่แสนกี่ล้านคน วันหนึ่งมีคนขอให้ให้สมหวังกับความรักไม่รู้กี่แสนกี่ล้านคน แต่ละวันแต่ละชั่วโมงแต่ละเสี้ยววินาทีมีคนขออะไรเยอะแยะมากมายเป็นหลายสิบล้านอย่าง ถ้าเกิดจักรวาลหรือพลังงานซอสส่งให้กับทุกคน ตอนนี้ทุกคนก็คงมีทุกอย่างเต็มบ้านเต็มเมืองเต็มโลกกันไปหมดแล้ว คงจะไม่มีใครที่ต้องดิ้นรน คงจะไม่มีใครที่ต้องหางานทำ คงจะไม่มีใครที่อดอยาก คงจะไม่มีใครที่ทนทุกข์อีกต่อไป ทุกคนคงจะมีความสุข และนอนจมกองเงินอยู่ที่บ้าน พลังแห่งจักรวาลหรือพลังแห่งซอสหรือกฎแรงดึงดูด จะมอบของที่คุณปรารถนา จะมอบสิ่งที่คุณร้องขอ ก็ต่อเมื่อคุณคู่ควร คุณถึงเวลาที่จะได้รับสิ่งสิ่งนั้น ถ้าคุณทำตัวให้ไม่คู่ควรที่จะได้รับ ภายในของคุณไม่คู่ควรกับสิ่งที่คุณขอ ทั้งชีวิตคุณก็จะไม่มีวันได้รับ การทำงานของกฎแรงดึงดูดของจักรวาลของพลังงานซอสก็คือ คุณจะต้องทำตัวเองให้คู่ควร ให้อยู่ในระดับที่สมควรที่จะเป็นผู้รับ สมควรที่จะได้ คุณต้องยกระดับจิตใจ ยกระดับความคิด ยกระดับทักษะ ยกระดับ mindset ยกระดับทุกสิ่งทุกอย่างของคุณ เพื่อที่คุณจะกลายเป็นคนคู่ควรและได้รับสิ่งที่คุณร้องขอ พลังงานซอสจะไม่ส่งอะไรให้กับคนที่ไม่คู่ควรเด็ดขาด คนที่นอนร้องขอและไม่พัฒนาตัวเอง ไม่พัฒนาจิตใจ ไม่พัฒนาทักษะ ไม่พัฒนาความคิด ไม่พัฒนาสมอง ไม่พัฒนา skill อะไรต่างๆ คนคนนั้นชั่วชีวิตก็ไม่เคยได้อะไรจากจักรวาล จักรวาลให้จริงๆ แต่จักรวาลจะให้กับคนที่คู่ควรที่จะได้รับเท่านั้น เพราะฉะนั้นถ้าคุณ ร้องขออะไรจากจักรวาล สิ่งสำคัญคุณจะต้องพัฒนาตัวเองให้คู่ควรกับสิ่งที่คุณจะได้รับ อย่างเช่น คุณร้องขอคุณอยากมีรายได้เดือนละหนึ่งแสน คุณอยากเป็นมหาเศรษฐี คุณอยากมีรถเบนซ์ คุณอยากมีบ้านหลังใหญ่ คุณอยากท่องเที่ยวรอบโลก หรืออะไรก็แล้วแต่ที่คุณปรารถนาที่จะมี แต่คุณไม่พัฒนาทักษะ ไม่พัฒนาความคิด ไม่พัฒนา mindset ไม่พัฒนาสมอง ไม่พัฒนาอะไรเลย ชั่วชีวิตนี้คุณก็ไม่มีวันได้ คนที่คู่ควรคือคนที่ร้องขอสิ่งที่ตัวเองปรารถนา สิ่งที่ตัวเองฝัน สิ่งที่ตัวเองอยากได้ และที่สำคัญคือต้องก้าวเดินพร้อมกับพัฒนาให้ตัวเองกลายเป็นคนคู่ควร ถึงวันที่คุณคู่ควรสิ่งต่างๆพวกนี้มันจะหลั่งไหลเข้ามาหาคุณโดยอัตโนมัติ สิ่งต่างๆพวกนี้คุณจะได้มันจริงๆ ครูขอ confirm อีกหนึ่งเสียงว่าคุณจะได้มันจริงๆ แต่มันจะไม่ได้มาในลักษณะที่คุณขอรถเบนซ์มันจะไม่ได้หล่นรถเบนซ์มาต่อหน้าคุณ มันจะมาในลักษณะที่แฝงมาแล้วทำให้คุณก้าวไปสู่ความฝันของคุณได้ในทางอ้อมๆ มันจะไม่ได้ส่งเงินร้อยล้านให้กับคุณหล่นลงมาตรงหลังคาบ้าน หรือโยนรถเบนซ์โยนกุญแจรถเบนซ์แล้วมีรถมาจอดหน้าบ้านมันไม่ใช่ มันมาในลักษณะที่ช่วยส่งเสริมให้คุณไปถึงเป้าหมายของคุณได้ ให้ความรู้ให้สิ่งที่ง่ายให้พบเจอคนที่เป็น connection ให้คุณก้าวไปสู่เป้าหมาย มันจะมาในรูปแบบนั้น เพราะฉะนั้นการที่คุณจะได้สิ่งที่ช่วยส่งเสริมให้คุณไปสู่ความฝันความปรารถนาสิ่งที่คุณร้องขอ คุณจะต้องพัฒนาตัวเองให้คู่ควรเท่านั้น นี่คือเส้นทางเดียวที่คุณจะได้รับรางวัล รับสิ่งที่คุณร้องขอ รับสิ่งที่คุณบนบานศาลกล่าว รับสิ่งที่คุณปรารถนาจากพลังงานแม่ พลังงานซอส หรือจากจักรวาลนี้ พลังงานดึงดูด ให้สิ่งที่คุณปรารถนาจริงๆ ให้ทุกอย่างที่คุณร้องขอ แต่สิ่งสำคัญคุณจะต้องคู่ควรกับมัน ทำตัวเองให้คู่ควร แล้วคุณถึงจะได้ ถ้าคุณไม่ทำตัวเองให้คู่ควร ทั้งชาตินี้คุณก็ไม่มีวันเห็น ไม่มีวันได้ วันนี้ฝากไว้อยากได้ต้องเป็นคนที่คู่ควรเท่านั้น